สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักของพี่กุ้งนะคะ แล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งก็มีกฎ 20 ข้อแห่งความสำเร็จนะคะ มามอบให้แฟนคลับทุกๆท่านนะคะ ลองดูนะคะว่าคุณทำได้กันกี่ข้อนะคะ 1. ฝันต้องยิ่งใหญ่ 2. เป้าหมายเด่นชัด 3. ฝึกหัดให้ชำนาญ 4. กระทำการอย่างมุ่งมั่น 5. มนุษยสัมพันธ์ต้องดีเยี่ยม 6. เต็มเปี่ยมด้วยกำลังใจ 7. ใช้คนตามความสามารถ 8. ฉลาดในการแก้ปัญหา 9. มีความปรารถนาอยากสำเร็จ 10. ศึกษากลเม็ดทุกหลักสูตร 11. หนักแน่น 12. มั่นคง 13. ไม่หูเบา 14. ไม่เจ้าอารมณ์ 15. ไม่ข่มพวกพ้อง 16. ไม่จองเวร 17. ไม่เห็นแก่ตัว 18. ไม่กลัวเหนื่อย 19. ไม่เฉื่อยชา 20. ซ่าทุกหยด พี่กุ้งอยากบอกนะคะว่าคงจะทำไม่ได้ทุกข้อนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยนะคะ เราก็จะได้รู้นะคะว่าถ้าเราต้องการความสำเร็จ นี่คือเป็นบันไดนะคะ 20 ขั้นแห่งความสำเร็จ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านพบความสำเร็จเด่นดังรวยนะคะ